โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทย
เทศกาลเที่ยวไทย ห้า ภาค เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางททท.ได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อให้การท่องเที่ยวไทยคลึกครื้น เศรษฐกิจไทยคึกคัก โดยนำการจัดงานแนะนำแหล่งท่องเที่ยว การจำหน่ายสินค้าโอท็อป การแสดงศิลปวัฒนธรรม ผสานเข้ากับการจัดงานส่งเสริมการขายสินค้าการท่องเที่ยว
เที่ยวไทยคือคืนเศรษฐกิจไทย
ห้าพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญในห้าภูมิภาคทั่วประเทศ ถูกเลือกให้เป็นที่จัดงาน ซึ่งแต่ละแห่งต่างมีความโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยว และเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจ การจัดงานในแต่ละพื้นที่จึงมีทั้งสีสันและความน่าสนใจ
ได้ให้เงินไทยกระจายทั่วกัน
วัฒนธรรมล้ำค่าแดนอีสานอย่างสนุกสนานเสียงพิณเสียงแคนบางฝ่า
เที่ยวภาคกลางไหว้พระและทำบุญให้เจือจุนปล่อยอารมณ์ให้อิ่ม
งานครั้งแรกเริ่มขึ้นที่ชายหาดเมืองพัทยา ถือเป็นการเปิดตัวเทศกาลเที่ยว